สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องอูล้องชานเนาะตอนนี้น้องอูฮอดเมืองกาสีแล้วเนาะทุกคนเนาะกาอยู่ที่บ้านภูคำเมืองกาสีแขวงเวียงจันทน์ ก็คืออ่าอะไรวะ ย่อยย่อยหันขี่รถผ่าน มรสุมภูเก้าลัก
ผ่านสมรภูมิ
มรสุมภูเก้าลักอยู่ประมาณสองชั่วโมงก่อนที่ออกจากภูเก้าลักกันได้
ขึ้นเบื้องมาเก้ากิโลใช้เวลาเกือบสองชั่วโมงทุกคน
เพราะว่ารถมันเบรกพอดีอันนี้เขาบอกว่าเมืองกาสีแล้วแวะกินข้าวเนาะวันหลังจากที่แวะกินข้าวแล้วเราจะเดินทางมุ่งหน้าไปทางวังเวียงเนาะ ทางที่วังเวียง เนาะแล้วก็ถ้าบ่ฮอดค่ำอาจจะพากันไปเลาะเบิ่งฟาร์มเบิ่งอย่างนี้ก็ด้วยเนาะ
โดย
แล้วก็อ่าตอนนี้คืออันนี้เป็นตัวเมืองของเมืองนะ คือทางที่ รถไฟราง เป็นสถานีอยู่ที่บ้าน อ่าเกือบจะ ประมาณสามสิบปลายนาที รถไฟราง
หลายแท้
นี่อันนี้ก็คือเป็น สะพานอ่าเป็นทางรถไฟเด้อนี่ แสดงว่าเมืองเขาอยู่แถวนี้เราไม่ได้มา
แม่น เออวันนี้แม่นเลยนะคะ
น่าจะเป็นที่คณะความเกียรติลานะ คือความสลายเลยเนาะ นี่ทุกคน มาฮอดเส้นทางโตทางหน้าเนี่ยไปเวียงจันทน์สองร้อยสิบเอ็ดกิโลเนาะไปหลวงพระบางร้อยสามเก้ากิโลแต่ว่าเราสิพักที่โรงแรมคืนนึงเพราะว่ารถบักส้มเขามันก็สามารถที่จะแบบว่าไปไปได้นะโอ้ย โอ้บุญบุญบุญบ้านบุญบ้าน
ตลาดนัด มีตลอดตลาดนัดบ่นี่นะ
นี่อันนี้จะไปเอาไปภูคูณสี่สิบห้ากิโลเด้อทุกคน
ไปเวียงจันทน์อีกสองร้อยซาว
เนี่ยเส้นนี้เส้นทางไปภูคูณเนาะนี่เนาะ โอ้เครื่องงานด้วย ว้า
โอ้บักเกี้ยงบักเกี้ยงกาสีแซ่บเลย
มาเกี้ยงกาสีนี่ ค่อยว่าอันนี้มื้อนี้น่าจะแม่นบุญบ้านเขาสิบอก
อาจจะแมนครับว่าบุญบ้านก็อาจจะเป็นตลาดนัดเพราะว่าอยู่นี่นี่ค่อนข้างว่ามีตลาดนัดตลอดเพราะว่ามันเป็นกาสียังไงอยู่เด้
ก็ อันนั้นน่ะ
แมนมีวงดนตรีเด้ มั่นใจกันเนาะ
แก้ว
กาสีมีปตทได้อู ตะกี้นี่เดินทางมาสิมาลอกกินฝึกกินอย่างอยู่แถวแถวนี่แหละทุกคนเราจึงเดินทางไปต่อตลอดเนาะ แมนตอนมากับมาทางนี้กันเวลาขี่รถคิวกันก็ต้องผ่านทางนี้กัน เมื่อบ้าน
งานเนาะชอบเขาที่ทางเข้าเลยเนาะ
แมน ที่
ทำช่วงงานงานก็แล้ว เที่ยวหลายก่อน
ซื้อส้มสีน้ำมากซะ
ฮะ
ซื้อฟอร์ดเรนเจอร์สีน้ำมากซะ
ให้แม่สุกแล้วซื้อให้แม่สุกเคยเว้าเลย
<laughs>
ค่อยสิซื้อวีโว่สีอ่า สีขาว
เห็นก็ซื้อสีขาว
แล้วมาแต่งเป็นออฟโรด
ได้
นี่อยู่อยู่วันนี้นี่มีอเมซอนเจออยู่กาสีนะ มีอเมซอนมีปตท
อเมซอน
เรื่องการเจริญ
เจริญแท้กะสิ เมืองใหญ่
งูนี่นั่งเรื่องเดียวนี่ค่ะ จากไป วังเวียงเป็นหกสิบกิโลด้วย
แมนประมาณหกสิบโลนี่แหละ ห้าสิบปลายโลก็หกสิบเลยซะ
ตอนนั้นเห็นพี่รถใหญ่มากับเพียนแดงอยู่ว่าฮอดไหวจากวังเวียงวังกัน
โอ้รถใหญ่ฮอดไปได้รถจักรยังฮอดซ่ากว่า
เนาะ
แม่นเพราะว่ารถส่งเที่ยวขี่ได้แต่รูสุดกับแปดสิบแปดสิบปลายได้นึงพอฮอดเก้าสิบซ้ำ ฮอดเก้าสิบกับจักรมันก็แบบไฟลงนะ มันเล็งได้จำสุดแล้วเนาะทุกคนเนาะฮอดลิมิตมาละ
ก็ งานค่าเลยนะ ยาก ไม่เป็นไร
ตลาดไม่เหรอ
อยู่เขตกาสีไปทางเมืองนานคน จะเห็นนัก แก่รถจักรเลยที่เราแก่ รถไฟที่รถจักร
ไปจึงไปเจอกันอยู่นั้นเหรอ สถานีพาหอมเหรอ
อีกประมาณสามห้ากิโลเนาะเราจะฮอดผาตั้ง สามห้ากิโลจากมันจะมาลงเรียนที่ประมาณสี่สิบกิโลทุกคนฮอดตัวเมืองวังเวียงเนาะ
ทั้งมืดป่ะ
แม่
ได้นี่ไปพี่
เดี๋ยวนี้ไปผาตั้งสามห้ากิโลเดี๋ยวจากผาตั้งไปอ่าโตตัวเมืองวังเวียงที่เรื่องสามกิโลไป
อ๋อ
ใกล้เคียงที่
โดยประมาณนั้นล่ะ
นี่ก็ช่วงนี้ก็ตามที่เห็นเนาะทุกคนเนาะคนเขาเฮ็ดเฮ็ดให้เนาะ ลงกาเฮ็ดให้ ช่วงที่เขามาถ่า น่าจะปลูกปลูกผลปลูกอย่างอ่ะ เขตที่คือของขึ้นชื่อของกาสีก็คือบักเกี้ยงกาสีเนาะแล้วก็มีพวกมันจะปลูกพวกแต พวกมันกระลำพวกอันนี้เนาะ พวกเขาไปขายที่ไหนตัวกระลำกระลำ
เขาเจ้าไปขายแคมทางเลยเขาเจ้าขายส่ง แต่ก็ที่มีแบบคนเดินทางไปมาเขาเจ้าซื้อเอาแต่รถยักษ์ที่เขาบ่มีสิทธิ์ซื้อ แม่นรถใหญ่แค่นี้
ในตลาดเขาทางทาง ต้องไปทหารขาย
แม่ ฮอดนั่งรถเพ
นี่ยังเพิ่มตลอดนะ ทางทางสุดท้ายก็รอดมาได้ ไปทุกคน เดินทางต่อเนาะ let's go ทุกคนทำมาเบิ่งมาเกียงกาซี่กัน
เบิ่งไหมเบิ่งลาล่าเด้อ
บอซื้อ
ว้าย
ขายเนี่ยได้มาเกียง
โลเท่าไหร่ตอนนี้มีโลซาวโลสามโลสามห้า
ตัวน้อยเยอะๆโลเท่าไหร่
มีโลสามห้า
สองห้า
เอาหน่วยกันเอาหน่วยปานกลางก็ได้กินยังได้กินหลายหน่วย
เอาตัวนี้เท่าไหร่
ตอนนี้โลสาม
เอาตัวสามหนึ่งโล ลองกินมาเกียงกาซีมา
เลือกเอาเองไหมโอ้เอาเอาสีส้มๆจืดๆมันจึงที่หวานดี
จับจับดู
เลือกเอาเลย
อ่ะขออนุญาตเนาะขออนุญาต
อนุญาตให้เอา
อนุญาตจับมาเกียง
เอาตัวส้มๆอยู่แจนะมันน่ะ
นี่เหรอ
บ่แจพุ่น
นี่เตา
พุ่นพุ่นพุ่น
นี่วะ
แจสุดมือพุ่นน่ะเออ
นี่วะ เอาสีนี้มาเสีย
เออสีส้มๆรสมันจึง
อ๋อ
ออกแดงๆกำๆ
มันบ่
จึงแซ่บ
อันนี้มาเกียงมาเกียงกาสีวันนี้
มาเกียงวังเวียง
เอาวะเอาแล้วมาขายอยู่กาสี
วังเวียงที่เขียนนี่สองเวียงหรอ
เขตนี้มันเป็นเขตวังเวียง
เอาแม่นว่ะอ๋อ
อืม
กะสีกายปูนไป
ฮัลโหลตีนี่
สิไปฮอดเถอะ
ฮอดว่ะ
สร้างว่า
ตัวนี้ตัวนี้ลูกสาวห้าตัวนี้ลูกสาวสอง
ลองเบิ่ง
ก็จักโล
อยากแถมแถมเราเด้อบ่ต้องวายบ่ต้องเกรงใจ บ่ว่าหยังให้ดอก
อ่ามามา โลนึงเสาสามพันเป็นเงินเท่านั้นเท่าไหร่กับตัวเอง
หก
สี่สิบกว่าบาทเนาะ อ๋อใหญ่
เดี๋ยวอูนี่ก็ได้อู
ฮะ
เออเอาเอา
อ่ะอันนี้อันนี้เอาตัวนี้ได้ป่ะ ผ่อนน้อยกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอา สาวสามพัน เขาสองพันห้าร้อยได้ป่ะ
ฮอดป่ะ โอ้ยเฮ้ยยาอย่าไปต่อ มามาเอาเอาเบอร์สิบพัน อ่ะอ่ะเดี๋ยวเราลองซีมักเกี้ยงวังเอาตัวนี้เนาะ สกินตัวนั้นเอาลองซีมักเกี้ยงวัง
อันนี้จะเป็นพันแนวนึง
อ๋อนี่เป็นพันแนวนึงอันนี้เป็นผู้เบ้ายาวอ่ะเฮ้ยฟังเสียงกับโฮเด้อฟังเสียงกับโฮเดี๋ยวลองลองซีเมืองเด้อ
โอ้
จะจับกันตัวย่อย เดี๋ยวไว้นี่ก็ได้เดี๋ยวแมมก่อนแมมแมมแมม
มามา
กินบอตัวย่อยเดี๋ยวปอกให้กิน
กิน
นี่ เปลือกมันนี่ใส่ได้สารพัดประโยชน์เด้อเฮ็ดซีนแห้งแล้วเอาเปลือกมันไปอันไปแบบใส่ไฟนะก็หอม เอาไปใส่ขุมไฟนะหรือว่าถ้าเวลาเมารถเมาลางก็
อืม
เฮ็ดอันนี้ก็ได้เนาะ
อืม คันว่าหิวข้าวหิวข้าวก็กินเล็กก็ได้
บ้าว่ากินบ่ได้
<laughs> <laughs> โอ้ขอรักหัวอยู่หุ่นได้เรื่องอยู่ได้เรื่องอยู่มุกนี่
สรรพคุณ <laughs> สรรพคุณบ่ได้ปานาปานนั่นเด้อ เส้นทางนี้ก็คือเส้นเป็นเส้นทางวังเวียงมากาสีเนาะอันนี้เป็นเฮาแต่ว่าเส้นทางเขาไปเนี่ยคือวังกาสีไปวังเวียงอันนี้เป็นเขตวังเวียงเลยเด้อ มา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  พี่ปอน <laughs> เออ <laughs> โอเคบ่ แซ่บบ่
หวาน
แซ่บบ่
หวานดี
หวานดีบ่ นี่ ฮานพ่อค้ารออยู่แคมเส้นทาง จากวังเวียงไปกาสีจากกาสีไปวังเวียงใครได้ไปได้มาอย่าลืมมาอุดหนุนเด้อมีอันนี้มันขิงดำแม่นบ่เนาะ
ขิงแดง
ขิงแดงเอา
แล้วเป็นสีแดงอยู่ว่าสีดำ
ขิงแดงไว้ใส่ซุปผักนะขิงน้อยเขาซุปผักเด้อ
อ๋อ โลเท่าไหร่นี่นะ
โลนึงสิบพัน
อยากเอาอยู่ได้ที่เอาไปปลูก
อืม
ลงมาเบิ่งเอา
โลนึงสี่สิบบาทเอาไปปลูกที่สวนไหมตัว
เบิ่งมันบ่รถมีบอลเมียนบ่
อืม
บ่ฮอดสี่สิบบาทมันสิบพันกีบ
สาวบาท
เออสาวบาทสาวบาทเนาะขอโทษขออภัย
ได้บ่เอาไปเซาบาทให้ได้บ่ เออได้อยู่เนาะ
อหย่างอะไรอยู่นี่เอาเสื้อใส่ก้นรถนี่วะ
เอาไปใส่บ่เอาใส่บ่เอาให้โลนึงไง
อื
จะเอาไปปลูกก่อน
ม เอาไปปลูก
เอาไปปลูกที่สวน
ใส่ซุปผักแซ่บ
หรือว่าข่อยซื้อกับแม่นขิงอันนี้บ่วะ
อืมบ่แม่กินข้าวหัวง่ายๆค่ะ
ว่าข่อยซื้อสองแบบได้ขิงน้อยกับขิงใหญ่เลย
บอบอบอแบบนี้แหละ
ขิงขาวมันจะบ่หอมเท่าขิงอันนี้
อืม ซื้อ อืม
เนี่ยอันนี้ได้
เสียเอาบ่ล่ะ ลองบ่ลอง
ได้ว่าใบนี่
<laughs> ไปสาวบ้านเอาบ่
มีเงินกีบ
บอบอค่อยมีใบสาวบ้านเท่ากับสิบพันนี่นะเอาบ่ เอาบ่
อยู่นี่มันใช้จ่ายยากเลยเงินบาท
ใช้ใจยาก <laughs> มันก็คืออยู่แค่ชายแดนทุกคน
อ้าวคือได้หลายเลยวะ
อืม
เนี่ยเดี๋ยวซื้อเอาไปร่อนวะ ลงมาเบิ่งหาบนเมียนก่อน
ใหญ่เลย
เดี๋ยว
อ้าวโลนึงได้บอกหลาย พูดอ่ะ
<laughs>
อ้าวคือได้หลายพี่ลึกเลยเว้ย
ปลากระป๋องเอานี่กันเนาะ ปลาขังคุก
ปล่อยหลวมๆไว้ใส่มันจะลอย
หืม
มัดแน่นใส่บน ปล่อยหลวมๆแบบนี้
บ่ได้คือกันว่าค่อยจับเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวหาบนไว้ก่อน
มามัดติดกระถงค่อย เออมัดติดกระถงทางหน้าฮัน เส้นทางไปมากะสิมีอ่าหมอกเนาะหมอก <laughs> หมอกไปหมอกมาเส้นทางมันบ่ค่อยดีปานใด ผักบง
เข้าก็มี
เข้าก็มี
อันนั้นก็มีพวกงอก
ครูบ่าวค่อยขอบฝากผักบงให้เจ้าได้บ่ค่อยซื้อมาแล้วค่อยบ่ได้อันนั้น เอาให้เลย
ไปซื้อมาจะโดดระบุยมันคิดกิน
ซื้อ ซื้อมาได้หลวงเขาบางนะเขาไม่ใช่ต้มมี่บ่ได้ใส่เลย
ขอบใจเด้อ
เข้าใจเด้อ
ประกบหลวงกระบางเด้
อ่ะทุกคนเดี๋ยวเดินทางต่อ นี่ทุกคนอันนี้เป็นเส้นทางวังเวียงบอกเลยว่า นี่
ยอดหมักเยี่ยง
สุดยอดมักเกียงวังเวียง
แหมต้องตัวบอก
อันนั้นเขาก็ได้จะให้ยูทูบเกิดกับเขาเนาะ แต่ว่ารถเขาเท่เท่ ทุกคนเบิ่งสภาพอู้ ตอนนี้ คือมะเกี้ยงห้อยถุง แล้วก็ แล้วก็มีกระปากระป๋องห้อยถุงอันนี้นี่ เพราะว่าเขาบุยบอลที่ใส่
บ่แม่นผ่าตั้งบ่หากู บ่แม่นเธอเนาะ
ขาหอมบ่
เออยังบ่ทันฮอดผาหอมยอดผาตั้งได้ยังไงวะ
แม่ต้องเข้าขาหอมก่อน เขาก็ถือว่าในเส้นทางในลาวนี่เขาก็ถือว่าเขา ค่อนข้างที่จะแบบว่าได้ไปเกือบทุกเส้นแล้วเนาะ
แม่นแล้ว
เส้นลักก็คือแบบค่อนข้างไปเกือบทุกเส้นแล้วค่ะ หลายๆเส้นก็คือได้ไปจากอ่า จากพูดค่ะได้ไปหลายๆเส้นอยู่เนาะ เรื่องไปจากโต้ย ครับโอ้ค่ะค่ะทางที่แบบทางค่ะได้เปิดประสบการณ์หลายๆอย่างเนาะทุกคนเนาะ เฮ็ดให้ได้เดินทางแล้วก็รู้จักเส้นทางหลายๆอย่างค่ะ อู้ก็รู้สึกว่ามันเป็นผลดีต่ออู้ในอนาคตข้างหน้าที่แบบว่าถ้าว่าแบบบ่อยากออกเดินทางแล้วแต่ว่ายังอยากเดินทางในแบบที่ว่าในการเฮ็ดธุรกิจเป็นทัวร์ไกด์อหย่างบ่ก็คือสามารถนำทางได้หั้นนะ
โต้ยกับอู้ว่าสิไปเฮียนใกล้
เต้ยกับอู้ก็สองคนก็คิดว่าไปเรียนไกด์ไว้บ่แบบอนาคตข้างหน้าแบบสมมุติว่า อยากเปิดบริษัทท่องเที่ยวหั้นนะ เพราะว่าเขาเป็นคนมักเที่ยวแล้วตัวเนาะเขาต้องแบบเฮ็ดในสิ่งที่มักหั้นนะเพราะว่าหลายๆคนติดต่ออยากให้เราเป็นไกด์นำเที่ยวให้แบบนี้แต่ว่าก็คือแบบ เราบ่เราบ่ได้เป็นไกด์นำเที่ยวเราเลยบ่กล้ารับหั้นนะทุกคน
แม่น
เพราะว่าบางเทื่อเราเราย้านแบบ ถ้าถูกตำรวจจับมาก็บ่คุ้มแล้วตัวเนาะ
แม่น แบบว่าทั้งบ่คุ้มทั้งแบบเสียความรู้สึกคนเขาพาไป
บ่แม่นเสียความรู้สึกคนพาไปดอกเสียทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสร้างมาหมดแหละค่ะถ้าเราเฮ็ดบ่ถูกต้องนะ
เสียความรู้สึกนำหั้นแหละมาแล้วมาเจอเรื่องแบบนี้
เพราะว่ากฎหมายของประเทศเรามันเป็นอย่างนั้นนะ ถ้าแบบ เป็นแบบว่ามารับคนแล้วไปเที่ยวนำกันแบบแบบนี้อาจจะได้เลยเนาะ
แม่น
เออไอ้เนี่ยเคยมาให้อ่ะสาวสาวอ่ะยาวอยู่นี่แหละ ได้สี่ห้าล้านวิวอยู่เพจนะ นี่แหละสาวขายมะกล้วยอยู่นี่แหละ
ใส่ละผู้สาวไปใส่ละ โอ้น้ำ โอ้อยากต่อถึงเงินเด้เนาะ
โอ้ค่ะ นี่ฮอดแล้วผาหอม มีขายน้ำพงน้ำผึ้งเนาะทุกคนเนาะ ป้าตัว รถคันนี้คือเต็มแต่ปุ่มเป้าแท้
อยากได้บ่
ไม่อย่าง
ถ้าใจอยากได้บ่
<laughs> ไม่อย่างคือเสียงอะไร
โอ้โหกัน
โอ้อันนี้ ขายเห็ดลินจือขายพวกเครื่องป้าของดงเนาะ
เราบองยา
เหล้าบองยา โอ้มีค่าอีกนอกค่า มีนอกค่ามีอะไรทำไมเยอะ
มีเครื่องรางอีกเด้
ฮะ
มีเครื่องรางของขลังของไฟเด้
แม่น เครื่องรางของขลังอีกถ้าใครที่ซื้อไปเฮ็ดเป็นอหย่างก็
เป็นหยัง
เฮ็ดแบบเป็นเครื่องรางของขลังไง นี่
ช่วงนี้คนบ่ค่อยมีหยังขายเนาะ
ใช่
ปกติตลาดมันต้องแบบล้นหมดเลย
เออปูยังมีอยู่เนาะ ไปขี่ค่อยขี่
มีก็ยังหาหายากเลยเดี๋ยวนี้
มีปู
โอ้มีมีดาบอีก
แม่นอันนี้มีอันนั้นแหละอันนั้นเลยค่ะอู้ปูไหลแฮง
การผ้า หอมปูแท้
ปิ้งปู
อ้ายหอมไป เด้ปูหลายอยู่เด้
แม่น
ปูอยู่พี่เป็นปูห้วยนะทุกคนเนาะปูห้วยผาหอมนี่
ปูผ่าหอม ปูแบบค่อยไปเอาเฮ็ดกินอยู่กันไอ้คำสีแล้วค่อยไปจับกับอันนี้นิโต้เพียนแน่แหละ อันสนิทเดียวกัน
แน่นอน
แม่นอันที่เราไปเฮ็ดเราไปจับกับเพียนแน่เออเราไปจับกับอันไอ้คำสีอันนั้นอยู่อันนั้น เขาอาจจะไปถ่ายให้ทุกลงให้ทุกคนเบิ่งเนาะเพราะว่า ทุกคนอาจจะเคยเห็นหลายเทื่อนะเพราะว่าน้องโอ้เคยมาเส้นนี้แล้วก็พาพ่อกับแม่มาลินฮอตเส้นนี้แหละ ขับรถพ่อจ้อยมา เมื่อนี้ไปเบิ่งสภาพพ่อจ้อยก็เป็นแนวเดิมจ้อยดุกดิกคือเก่าไว้จ้ะโอ้ลืมไปไอเพชร
เราไอ้เพชรอะไรนั่นบ่ได้เด้
ไอเพชรเจ้าอ่ะ
บ่
ไอเพชรแม่ค่อยได้
เพชรแม่เจ้า
คนบ้าไม่อย่างว่าขวัญพ่อ
โอ้ข่อยบ่เกี่ยวเด้อข่อยเด้อเจ้าพาข่อยเว้าเด้อ
ค่อยเห็นแล้วว่า เมื่อนั้นโทรมาบอกน้ำมันรถหมดละเด้อเพิ่นว่าอูก็เลยบอกว่า ขี่รถจักรไปเอาเด้อ นี่ทุกคนอีกประมาณสามกิโลจะฮอดตัวเมืองวังเวียงเนาะฮอดบอกว่าสามกิโลที่ปลายกิโลแหละเพราะมันไกลอยู่ได้จ จากนี้ไปกันเลย
ไก่อยู่
เออ
เท่าไหร่นี่ เจ็ดสิบห้า
ฮะ
อืม
นี่ทุกคน
ยังอยู่ไก่อยู่
ผาหอมเดี๋ยวก็ไปทอดผาตั้งเนาะ เส้นทางที่แสนไกล นี่ ผาตั้งวังเวียง
ป่าไปหลายทั้งรุมนี่
เออ ค่ะอันนี้ทางอนุรักษ์ด้วยทุกคนเขาเจ้าจะบ่ให้หาเพราะมันเขต อภัยทานเขตวัด
ลงไปบ่อู
ฮะ
ลงไปบ่
พอ ทางหน้าคือตั้งซื่อๆตั้งอันเดียวคือผาตั้ง
ตั้งซื่อๆตั้งอันเดียวตั้งคอรอ
ตั้งคลอ
ทางลุ่มมันมีคนอ่ะนะขี่รถมาละมาแคมมามากินดื่มอย่างนี้
แม่น อยู่วังเวียงนี้บอกได้เลยว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวแล้วก็มีทั้งวิถีชีวิตมีทั้งอ่าแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติของผู้คน บอกเลยว่าถ้าว่ามาเที่ยววังเวียงนี้ ครบจบแน่ๆทุกคนเป็นเมืองที่แบบว่าชิลๆ slow life เลยเนาะ ถ้าไผ่มักความท้าทายก็ มี zipline แล้วก็ พวกอ่าขึ้นภูขึ้นผาขึ้นผาตอนเช้าเนาะก็สิมีผาอย่างด้วย ผาเงิน
น้ำไฟ
ผาน้ำใส มีผาห้อนคำอีกเดี๋ยวนี้นะ มีมาใหม่แล้วทุกคนเนาะคือผาห้อนคำ
มีหลายผ่าอยู่ มีหลายผ่าอยู่แต่ว่าเขาแบบ กับบ่จื้อมันท่านน่ะ
มึงรู้จักอายแล้วสิกายเอาละ
โอ้แล้วรถของแท้เนาะ เอาแล้วรถกระปิดกระปล่อย
อ่าทุกคนเนาะเดี๋ยวพวกเราเดินทางกินก่อนเดี๋ยวถึงมางานเดี๋ยวจะให้ทุกคนเบิ่ง
บ่ได้ยินเสียงจะได้อยู่
ฮะ
ได้ยินเสียงเจ้าอยู่บ่อยู่ในกล้องนี่
ได้ยิน
โอเคไป
ไป let's go นี่เนาะทุกคนอันนี้ก็คือเป็นผู้อ่า
แม่เล็กเนี่ย
แม่นบอก อืมอันนี้จะเป็นอ่าเส้นทางรถไฟเนาะทุกคนเส้นทางรถไฟความไวสูงเนาะของ อ่าผ่านเส้นทางที่มันผ่านวังเวียงเนาะ สถานีนี้ไปทางไหนวะอู้ก็ยังไม่เคยไปสถานีของวังเวียงเพื่อเคยขี่มาแล้วมันจอดอยู่ทางเดียวแต่ว่าไม่เคยไป เคยไม่เคยเข้าไปนะไม่เคย
มันก็โอ้โหใส่เนาะ
แม่นบอก
แต่ว่าข่อยว่าใจยังแถวข่อยซะเงา ก็ข่อยเคยเฮ็ดบ่เป็น แต่ว่า อยู่แถวนี้นะพุ่น
อ๋อห้วยสะเงา บ้านห้วยสะเงาสิวะ
แม่น
แต่ก่อนพ่อน้องอู้ฮันเคยอยู่วังเวียงนี่ทุกคนแล้วก็มีพ่อฮักอยู่นี่เนาะตอนน้องอู้เคยพาพ่อมาวังเวียงพ่อไปซอกหาพ่อฮักจน เออเห็นเลย พ่อพ่อฮักพ่อจ้อยว่าว่ามึงแล้วมึงมาหากูเลย มึงไปแล้วมึงโบมาหากูเลย ฮะ
ชื่อหยัง
พ่อบูฮู
ต้องเรียก หาพอจัง
ชื่อจ้อย
ชื่อจ้อยวะ
เออ
อยู่เวียงเด้
เพชร
ซื้อเพชร
อยู่อยู่สวรรค์ซื้ออุก
ซื้ออุก
แม่น
โอ้
ซื้อแท้ของซื้ออยู่สวรรค์ซื้อเรื่องอีก
เรื่อง
เออ
ตอนนี้เราเข้าเขตใกล้ๆในวังเวียงแล้วทุกคนใกล้สิฮอดเวียงแล้ว
แม่ใกล้เขตวังเวียงละ
เดี๋ยวนี้เราอยู่แถวปากเปาะเนาะทุกคนเนาะ
ใกล้สิฮอดแล้วเนี่ย
แม่นแล้ว
อ่าทุกคนตอนนี้เราก็ เข้าสู่เขตตัวเมืองวังเวียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ มาวังเวียงกับบ่ได้มาจักเดือนแล้ววะจักวันโดยเดือน
วังเวียงนี่
เออเดือนเข้ามา
เดือนไปหรือว่าสองสองเดือน
เดือนป่ายังนั่งเนาะ
แม่น
บ่ได้มาเดือนป่า มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วเห็นไหนละ
จน มาวังเวียงจนบ่ฮู้สิเที่ยวไสแล้วนะทุกคน
จน โอ้โหคือว่าอีหลี เป็น
บ่ฮู้สิเที่ยวไสบ่ฮู้สิไปไสละมีคนแบบอยากให้พามาเที่ยววังเวียงนี่ ก็ไปสถานที่ซ้ำๆมาตัวเนาะ
แม่น
ภูละโคนแล้วนี่ขึ้นภูขึ้นผาก็ยังบ่ได้ขึ้น ตอนแรงผู้ใดเขาสิเห็นนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศนะตัวเนาะเพราะว่าตอนนี้เขายังไปลิ่นอยู่ เพราะว่าตอนนี้เขาเจ้ายังไปเลาะเล่นน้ำ อยู่อยู่อ่าวังเวียงนี่ อยู่วังเวียงนี่ก็คือแบบเวลาเขามานี่ บ่ไปโดดน้ำกับพายเรือนี่เขาจะเอามีเป็นเรือพายเรือไป นี่แล้วก็ที่ต้องนุ่งเครื่องของวังเวียงได้เห็นบ่
เจ้ากระนุ่งไหม
ฮะ
นุ่งสบายดีวังเวียงเลยไหม
บ่ นุ่งมาเดียว เป็น
โอ้ยฮอดแล้ว ได้เวลาพักผ่อน เหลืออีกร้อยร้อยห้าสิบห้ากิโลไปเลยบ่
ฮะ
กลับเลยบ่ห้าร้อยห้าสิบห้ากิโล
นี่เหรอ
กลับเวียงเลยบ่ร้อยห้าสิบห้ากิโล
เขาที่เป็นเขาที่ไปฟาร์มกันเนี่ยไหน
โอ้ยข่อยเว้าหยอก
เอา
เมื่อยบัดนี้สิต้องสิไปแล้ว
เขาออกเดินทางมาแต่เช้าเนาะคนที่ฮอด โอ้โหอยู่นี่คนเริ่มหลายแล้วทุกคน อันนี้เขาเจ้าขายอย่างไร ขาย
เขาเปียก
ข้าวเปียก ข้าวเปียกข้าวเปี ข้าวข้าวปุ้นไข่ข้าวปุ้น เป็นอย่างไปตัว ตัวยาก
เดี๋ยวเอาเครื่องไปเมียนก่อนที่ออกมาเลาะ เนาะ
หรือว่าเขาไปนั่นเลยบอก
ไปใส่
ไปฟาร์มเลยบอก
สิทันบ่
มันไม่ได้ใส่เลย
มันเป็นทางผ่านอะไร
ไม่ได้เที่ยวมาว่าบอกว่า ใจอยากไป
ใจก็ไม่อยากไปสันมือนี่
เที่ยวเที่ยวเกาหลีไปเลย
ฮะ
ได้เกาหลีบอก เอ๊
หากูกินข้าวเมื่อกี้เราบุขึ้นยากอย่างเดียว
นี่ ไฮไลท์ไฮไลท์
เออ
โรตีวังเวียง อู้พาแม่จันมาเที่ยวนี้พามาเที่ยววังเวียงเที่ยวเดียวนี้แบบว่า
เนาะ
เบิ่งเพิ่นบอกอู้ว่าที่ชวนไปลีนไอ้หยังก็ ไอ้นั่นนะ
อืม
ก็คือเพิ่นว่าไปวังไปหลวงพระบางคือไปเลยเนาะ อ่ะทุกคนตอนนี้น้องอู้ก็มาฮอดตัวเมืองวังเวียงแล้วเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิลาทุกคนไปก่อนเนาะถ้าใครมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจน้องอู้คลิปต่อไปเด้อ ฮอดแล้ว